เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมภาพกิจกรรมค่ะ ในโครงการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชน ด้วยกระบวนการลูกเสือวุฒิสภาค่ะ ซึ่งเป็นโครงการดีๆนะคะ ที่ส่งเสริมและพัฒนาเยาวชนให้มีจิตอาสา และเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
โครงการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือวุฒิสภาเป็นโครงการที่เสริมสร้างพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีมีคุณธรรมจริยธรรมและมีค่านิยมประชาธิปไตยจัดขึ้นโดยคณะกรรมการประสานงานเพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาโดยคณะอนุกรรมการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือและคณะอนุกรรมการจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ จัดขึ้นณค่ายลูกเสือนงนุช อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ เก้า ถึง สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปีนี้มีคณะครูและนักเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน สี่สิบ โรงเรียนใน แปด จังหวัด ได้แก่ จังหวัดสกลนคร มุกดาหาร ศรีสะเกษ อุบลราชธานี หนองบัวลำพู บุรีรัมย์ อุดรธานี และสุรินทร์ จำนวน สองร้อยสาม คนเข้าร่วมโครงการ ซึ่งมีพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ในฐานะประธานกรรมการประสานงานเพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาเป็นประธานในพิธี นอกจากนี้ยังมีพิธีเปิดการอบรมหลักสูตรจิตอาสาพระราชทานและพิธีรับสิ่งของพระราชทานจิตอาสาด้วย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกจิตสำนึกของความเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นให้กับน้องๆนักเรียนอีกด้วย โดยตลอดระยะเวลาในการอบรม น้องๆนักเรียนได้ทำกิจกรรมมากมาย อาทิ กิจกรรมปฐมนิเทศและรับฟังบรรยาย เรื่อง เยาวชนรุ่นใหม่ เก่งดีมีจิตอาสา โดยนายธนิตศรีกลิ่นดี ศิลปินแห่งชาติ กิจกรรมอาสาทำความสะอาดชายฝั่งทะเลและปล่อยพันธุ์สัตว์ ณ อำเภอสัตหีบ การเข้าฐานกิจกรรมสร้างความสามัคคี รู้บทบาทหน้าที่พลเมืองดีนักประชาธิปไตย กิจกรรมตามรอยศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ และกิจกรรมเรียนรู้ประวัติศาสตร์สถาบันพระมหากษัตริย์ ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต ก่อนจะมีพิธีปิดโครงการพัฒนาผู้นำนักประชาธิปไตยสำหรับเยาวชนด้วยกระบวนการลูกเสือวุฒิสภาเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาณอาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภาโดยมีศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีปิดโอกาสนี้คณะครูและนักเรียนยังได้เข้าชมการประชุมวุฒิสภาณห้องประชุมจันทราของวุฒิสภาเพื่อเรียนรู้ถึงบทบาทหน้าที่และอำนาจรวมถึงกระบวนการการทำงานของสมาชิกวุฒิสภาด้วย
ก็เราคาดหวังว่า เด็กเนี่ยเมื่อได้รับการฝึกอบรม ผู้นำนักประชาธิปไตยทำให้เด็กได้รู้ถึงกระบวนการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแล้วก็เรื่องจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นะครับ ให้เด็ก รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์นะครับ
เราก็ต้องการให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับซึ่งสวนนงนุชเนี่ย มีการทำโครงการนี้เป็นตัวอย่างนะก็จะให้เด็กได้รับรู้รับชม เพิ่มขึ้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็หวังว่า เมื่อผ่านการอบรมแล้วเนี่ยเด็กเนี่ยและครูเนี่ยจะกลับไปนำไปถ่ายทอดให้กับ นักเรียนในโรงเรียนที่ไม่ได้มานะครับ สุดท้ายก็คือ มุ่งหวังจะให้เด็กทั้งหมดใน โรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษาเนี่ยเป็นเด็กดีมีคุณธรรมจริยธรรมและมีจิตอาสาครับ
การทำจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เนี่ยเป้าหมายหลักก็คือให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและทดแทนบุญคุณของแผ่นดินนั่นคือหลักใหญ่ วิธีที่เด็กจะสำนึกในพระคุณของพระมหากษัตริย์ และก็บุญคุณของแผ่นดินก็คือไปดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่างๆนะ ก็ด้วยการทำจิตอาสาทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ครับ
ตลอดระยะเวลาที่เข้ารับการอบรมนับเป็นโอกาสดีที่นักเรียนทุกคนจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันและได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งถือเป็นประสบการณ์ที่ดีที่น้องๆนักเรียนจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปเผยแพร่ต่อยอดให้กับเพื่อนและครอบครัวและดำรงตนให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมและเป็นผู้มีจิตอาสาในหัวใจเป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคต